ครับ ก็มาว่ากันต่อนะครับ เกี่ยวกับพระสยามเทวาธิราชนะครับพระสยาม เทวาธิราชเนี่ย เป็นประติมากรรมนะครับประเภทเทวรูป ถายืน ล่อโดยทองคำแท้ มีความสูง8 นิ้ว ความกว้าง2 นิ้ว ออกแบบตาม ศิลปะกษัตราธิราช คือทรงฉลองพระองค์ อย่างเครื่องของเทพารักษ์ มีมงกุฎ เป็นเครื่อง ศิราภรณ์พระหัตถ์ฟ้า ถือพระแสงขั้น ส่วนพระหัตถ์ซ้าย ยกขึ้นจีบดัชนีเสมอพระอุรา ประดิษฐานอยู่ในเรือนแก้วทำด้วยไม้จันทน์ ลักษณะแบบวิมานเก๋งจีน มีคำจารึก เป็นภาษาจีนอยู่ที่ เบืองลั่งแปลว่าที่สถิตแห่ง พระสยามเทวาธิราช แต่เดิม เรือนแก้วเก๋งจีนนี้ประดิษฐานอยู่ ในมุกกลางของพระวิหารไม้แกะสลักปิดทอง ตั้งอยู่เหนือ บัลลังก์ลับแล ตอนกลาง พระที่นั่งไพศาลทักษิณในพระบรมราชวัง เครื่องสังเวย พระบาทสมเด็จ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงถวาย เครื่องสังเวย ให้แก่พระ สยามเทวาธิราช เป็น ราช เป็นภาระให้กับเป็น เครื่องฉลองเนี่ย จะประจำเฉพาะวันอังคารและก็วันเสาร์ ก่อนเพล เวลาเพลก็เวลาเพลก็ก่อนเพลบ้านเราเลยนะ โดยจะมีพนักงานฝ่าย พระราชทานชั้นในเป็นผู้เชิญเครื่องสักการะสังเวยเนี่ย โปรดเกล้า ให้จัด พระราชพิธีสังเวยเทวดา ในวันขึ้น1 ค่ำ เดือน 5ของทุกปี ซึ่งเป็น วันปีใหม่ ของจันทรคติของไทย ฝรั่ง ชาวสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งมีความสนใจในพระพุทธศาสนา รวมตกแต่งรูปปั้นพระสยามเทวาธิราช ความสูง 4 เมตร ที่วัด เข้า พนมสัจ ชัด จังหวัดพิษณุโลกเมื่อ ปีพ.ศ. 2562 ปัจจุบัน โดยความเลื่อมใสศรัทธาและความเป็นสิริมงคล ของ ประชาชนทั้งหลายได้จัดสร้างพระสยามเทวาธิราชเนี่ยองค์จำลองไว้หลายองค์ บางองค์ได้รับการขยายสัดส่วนใหญ่โต กว่าเทวรูปองค์จริงไปมาก ได้ไปประดิษฐานอยู่ตามสถานที่ ต่างๆ วันเวลาผ่าน ความศักดิ์สิทธิ์และก็ ความศักดิ์สิทธิ์ในพระสยามเทวาธิราชเนี่ยก็มีมากขึ้น คนทั้งหลายก็ได้รู้จักพระสยามเทวาธิราชมากขึ้นและ ได้ อัญเชิญนะครับ องค์ฐานเนี่ย ไป อยู่ ไปสร้างนะ เขาไปสร้างแล้วก็ทีนี้ก็ไป ตั้งบูชานะให้ชาวบ้านทั่วไปเนี่ย ได้บูชา ตามวัดวาอารามต่างๆนะครับ และ แม้กระทั่งในสถานที่ราชการต่างๆก็จะมี พระสยามเทวาธิราชเนี่ยประดิษฐานอยู่ ในสมาคมในองค์กรในมูลนิธิในไร ก็มีมากมายนะครับแม้แต่ของเรานะครับที่ มูลนิธิชินาบัญชรเนี่ย ก็มีรูปสมมุติของ พระสยามเทวาธิราชนะครับ มีชาวฝรั่งนะครับมีฝรั่งนำมาถวายให้กับมูลนิธิชินาบัญชรนะครับหลายปีแล้ว สัก 5-6 ปีแล้ว ได้มี ฝรั่งนะครับได้นำรูปสมมุติเนี่ยมา ถวาย เพราะว่าแฟนแกก็เป็นคนไทยแล้วนะเป็นคนไทยแกก็ ไม่รู้ สร้างได้ก็เลยนึกถึงพระสยามขึ้นมาก็เลย นำพระสยามเนี่ยมาถวายให้กับมูลนิธินะครับของเราก็มีตั้งอยู่ที่หน้ามูลนิธินะครับถ้าใครจะมา บูชากราบไหว้ก็เชิญได้นะครับที่ มูลนิธิชินบัญชรนะครับองค์กรสาธารณประโยชน์เราก็ มีรูปสมมุติของพระสยามเทวาธิราชเหมือนกันนะครับ แม้แต่ตามชายแดนต่างๆนะครับแนว ชายแดนต่างๆเนี่ยก็มี พระสยามเทวาธิราช ประดิษฐานอยู่เพราะถือว่าพระองค์เนี่ยเป็น พระคู่บ้านคู่เมือง นะครับ ก็เลยแม้แต่ในกรมตำรวจในทหารในอะไรเนี่ย แต่ก็บางคนเขาก็บูชาตามบ้านตามเรือนเดี๋ยวนี้เนี่ย ก็มีอัญเชิญ พระสยามเทวาธิราชเนี่ยไปอยู่ที่บ้านก็มี มากมายนะครับ อันนี้คือประวัติของ พระสยามเทวาธิราชนะครับ